นางชวนีทองโรจน์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาพร้อมด้วยนายสมพลสวัสดิ์ธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เป็นประธานเปิดงานปีท่องเที่ยวกระบี่ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กระบี่มาครั้งเดียวไม่เคยพอ โดยมีการจัดขบวนพาเหรดสุดอลังการแสดงถึงวัฒนธรรมและประเพณีของชาวจังหวัดกระบี่กิจกรรมการท่องเที่ยวที่หลากหลายนอกไปจากความสวยงามทางธรรมชาติทางทะเลเท่านั้นเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เดินทางมาเที่ยวจังหวัดกระบี่ได้ตลอดทั้งปี และเป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวและส่งเสริมสินค้าทางการเกษตร ผลิตภัณฑ์ชุมชนการแสดงวัฒนธรรมพื้นบ้านซึ่งได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติร่วมชมขบวนพาเหรดเป็นจำนวนมาก มนุธรรมใจหาญข่าวภาพทีมข่าว สิบสาม สยามไทยศูนย์ข่าวภาคใต้รายงาน
ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราแถลงข่าวการจัดทำประมาณการเศรษฐกิจของจังหวัดฉะเชิงเทราปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันนี้ ที่อาคารศาลาประชาคมเฉลิมพระเกียรติจังหวัดฉะเชิงเทรา นายอนุกูล ตังคานุกูลชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานแถลงข่าวการจัดทำประมาณการเศรษฐกิจของจังหวัดฉะเชิงเทราปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยวิธี Management Chart จากฐานข้อมูลเศรษฐกิจที่สำนักงานคลังจังหวัดฉะเชิงเทราร่วมกับทุกภาคส่วนในจังหวัดรวบรวมตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงไตรมาส สอง ของปี โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและสื่อมวลชนทุกแขนงร่วมรับฟังการแถลงข่าวเป็นจำนวนมาก ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเปิดเผยว่าแนวโน้มเศรษฐกิจของจังหวัดฉะเชิงเทราในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะฟื้นตัวขึ้น โดยคาดว่าจะขยายตัวร้อยละ ห้าจุดสาม จากที่หดตัวเหลือร้อยละ ลบ สามจุดสาม ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา สำริด ล้ำเลิศ ถ่ายภาพ เมธี ล้ำเลิศ ทีมข่าว สิบสาม สยามไทย รายงาน
ชาวบ้านบ้านทุ่งสระแก้วหมู่สี่ตำบลเขาไม้แก้วอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีร้องต่อทีมงานรอบรั้วภูธรว่าต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือรับผิดชอบช่วยสร้างสะพานข้ามลำน้ำห้วยไหวโสมเขตติดต่ออมตะบ่อวินชลบุรีสายเขาไม้แก้วอมตะบ่อวิน เนื่องจากชาวบ้านมีความเดือดร้อนในการสัญจรไปมาเพื่อเข้ามาทำงานในเขตนิคมอุตสาหกรรมอมตะบ่อวินเพราะเวลาฝนตกทำให้น้ำท่วมถนนรวมทั้งพื้นที่ที่อยู่อาศัยของชาวบ้านในบริเวณนั้น มีผลกระทบต่อการเดินทางและที่อยู่อาศัยของชาวบ้านเนื่องจากพื้นที่หมู่สี่บ้านทุ่งสระแก้วนี้มีพื้นที่ที่ต่ำกว่าพื้นที่ของอมตะถึงสามสิบเมตรทำให้เวลาฝนตกน้ำในลำห้วยไม่สามารถที่จะระบายได้ทันจึงเป็นสาเหตุให้น้ำท่วมเขตชุมชนและบริเวณดังกล่าว ทีมงานเราจึงลงตรวจสอบพื้นที่และประสานงานไปที่องค์การบริหารส่วนตำบลเขาไม้แก้วก็ได้ทราบว่า ถนนสายนี้มีเหตุฝนตกแล้วน้ำท่วมอยู่บ่อยครั้งเพราะพื้นที่ที่ต่ำกว่านิคมอุตสาหกรรมอมตะบ่อวินถึงสามสิบเมตร ทำให้เวลาฝนตกน้ำที่ไหลจากอมตะเข้ามารวมกันมีจำนวนมากจึงระบายน้ำออกไม่ทันแต่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลก็ได้แก้ไขโดยซ่อมแซมแต่ยังขาดงบประมาณในการทำนายวสันต์ยอดสร้อยสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลหมู่สี่บ้านทุ่งสระแก้วได้กล่าวกับทีมงานของเราว่าตนและชาวบ้านต้องการให้หน่วยงานระดับสูงเข้ามาดูแลในเขตพื้นที่นี้อย่างเร่งด่วนเพราะชาวบ้านเดือดร้อนและตนก็ได้แก้ปัญหาเบื้องต้นโดยใช้งบประมาณส่วนตัวของตนรวมทั้งชาวบ้านซื้อที่ดินมาถมเพื่อแก้ไขปัญหาไปก่อน แต่ถ้ายังไม่สร้างสะพานข้ามในเวลาฝนตกมาก็พังอีก และได้ซ่อมแซมอยู่บ่อยครั้งจึงอยากให้หน่วยงานไหนก็ได้เข้ามาดูแลเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนด้วยชยาภาเท้าพิมพ์ถ่ายภาพศูนย์ข่าวภาคตะวันออก สิบสาม สยามไทยรายงาน
ณ วัดเจริญธรรมนารามเขตสายไหมกรุงเทพมหานคร โดยท่านพระครูพิหารธรรมาธรเจ้าอาวาสเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ประกอบพิธีเทปูนหล่อพระพุทธเจ้าทันใจสายไหมเมตตารัตนปฏิมากร โดยมีนายสุวิทย์รัศมีแพทย์ผู้อำนวยการเขตสายไหมเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยดร.สมชายเวสารัตกุลอดีตรองประธานสภากรุงเทพมหานครประธานจัดงานและนางสาวรัติการแก้วเกิดมีอดีตสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตสายไหม เภสัชกรหญิงสุชาดาเวสารัตกูลให้การต้อนรับผู้มาร่วมงานบรรยากาศในการประกอบพิธีมีพี่น้องประชาชนให้ความสนใจร่วมพิธีเป็นจำนวนมากขากูลคงมิ่งข่าวภาพทีมข่าวสิบสามสยามไทยรายงาน ที่องค์การบริหารส่วนตำบลกะมิยอ อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี ทางมูลนิธิเด็กกำพร้าอามิมูลิมีน เพื่อเด็กกำพร้า สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ตั้งอยู่ที่เลขที่ สี่สิบแปด ถนนสิโรรส แปด ตำบลสเต็ง อำเภอเมืองจังหวัดยะลา นำโดยคุณณัฐลงดีวาประธานมูลนิธิ ทำการมอบทุนการศึกษาประจำปี จำนวน สี่สิบ ทุน ให้กับเด็กกำพร้าในการดูแล พร้อมด้วยนำตุ๊กตาที่รับจากการบริจาคจากผู้ใจบุญจากทางกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด รวมถึงการจัดซื้อของทางมูลนิธิ สร้างรอยยิ้มให้กับเด็กกำพร้า ซึ่งในงานนี้ทางมูลนิธิได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี นายวีรพงษ์แก้วสุวรรณ และอดีตสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดปัตตานี นายวรวิทย์ บารู และนายสุดิน ปุยุธานนท์ รวมไปถึงศิลปินดาราอย่างคุณฤทธิ์ ลือชา ศักรพีจิตตสิริข่าวภาค ทีมข่าว สิบสาม สยามไทย ศูนย์ข่าวภาคใต้ รายงาน